ก่อนแกะสินค้าจากทางร้านทุกครั้ง กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอด้วยทุกครั้ง ถ้าของไม่ครบแล้วไม่มีคลิปวิดีโอยืนยัน ไม่รับเคลมทุกกรณี ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทุกคนเป็นพยานนะ ว่าเราถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้แล้ว แล้วคืออยู่คนเดียวไงปัญหา แล้วใครจะถือกล้องให้อ่ะ แล้วแกะตรงไหนก่อน เอาออกอ่ะ ไม่ถนัดอะมองไม่เห็น เดี๋ยว โอ้ เห็นป่ะ นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ปัญหาคือแกะไม่ออก ทิ้งช่วยเหรอ ถือกล้องได้ไหม ทิ้งถือกล้องได้ไหม โอ้แล้วก็เมื่อย ไม่เหรอ ไม่ได้ เอางานก็เห็นความลำบากของเราวะเนี่ย นี่เหรอ นี่นะคะ นี่คือสินค้าที่เราสั่งมานะคะ เราสั่งโช้คมานะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตรงรุ่นกับรถของเราหรือเปล่า นี่นะคะ โช้ค เดี๋ยวเรามาดูของข้างในก่อน โอ๊ย โอ๊ย อยู่นิ่งๆสิ อ่ะ อยู่นิ่งๆ โอ้โห ทำไมชีวิตต้องลำบากขนาดนี้ด้วยเหรอวะ ทางร้านจะเห็นความพยายามของเราป่ะ อ้าว ของเราเป็นยาริส 2013 เดี๋ยวเราจะเอาไปวัดดูว่าขนาดมันได้หรือเปล่า ตอนนี้สินค้ามาก็ครบอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูอีกทีนึง อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยมีแถมน้ำหอมด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แต่ลำบากมากเลยนะถ้าให้ถ่ายคลิปตอนแกะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงว่าขนาดความยาวมันจะเท่ากับรถของเราหรือเปล่า ยังไงวันนี้ ขอบคุณนะคะที่ให้ถ่ายคลิปไว้เป็นพยานให้ถ่ายคลิปไว้เป็นพยาน เหนื่อยมาก เพื่อนๆเป็นพยานนะ เราถ่ายคลิปไว้แล้วนะ